ของจริงทั้งหน้าเปิดแปดนางเอกสวยธรรมชาติชีวิตนี้ไม่เคยผ่านมือหมอ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใครหลายคนให้ความสนใจสำหรับดาราโดยเฉพาะนางเอกที่ใครหลายคนมองว่าทำไมถึงได้สวยขนาดนี้และยังตั้งคำถามว่าความสวยนี้ได้มาแต่ใดจะสวยธรรมชาติจริงหรือไม่หรือว่าผ่านมือหมอให้ช่วยบ้างไหมโดยความสวยความงามกับผู้หญิงเป็นของคู่กันเดี๋ยวนี้สังคมก็ค่อนข้างจะเปิดกว้างมากๆใครที่ไม่ได้เกิดมาสวยด้วย ดี เอ็น เอ ก็สามารถพึ่งหมอเทคโนโลยีต่างๆทำให้สวยขึ้นระดับดาราได้อย่างสบายๆแต่แน่นอนว่ามีดาราสาวๆบางคนที่สวยมาตั้งแต่เกิดไม่เคยศัลยกรรมไม่ต้องเมาส์กันให้เสียเวลาโดยวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดแปดนางเอกตัวท็อปที่บอกได้เลยว่าสวยธรรมชาติตั้งแต่เล็กยังโตจะมีใครบ้างมารับชมพร้อมกันเริ่มที่คนแรกนั่นคือศรีริต้าเจนเซ่นโดยเธอเองนั้นเป็นอีกหนึ่งสาวที่เป็นส่วนผสมของชาติที่ลงตัวโดยเธอนางเอกสาวครึ่งไทยเดนมาร์กที่เข้าวงการมาตั้งแต่เพิ่งเริ่มวัย teenage เพราะความสวยไปเข้าตาแมวมองจึงชวนเธอมาถ่ายแบบถ่ายโฆษณาต่างๆแน่นอนว่าไม่สวยจริงย่อมไม่ได้เข้าวงการมาตั้งแต่ตอนนั้นปัจจุบันผ่านมาเป็นยี่สิบปีแล้วความสวยของเธอก็ไม่ต่างกับตอนนั้นเลยจริงๆต่อมาคนที่สองนั่นคือปูปรายาสวนดอกไม้ที่ต้องบอกเลยว่าสวยเลิศต้องยกให้คนนี้โดยเธอเป็นลูกครึ่งไทยสวีเดนที่หน้าตาคมเข้มแถมหุ่นแซ่บความสวยของเธอทะลุเลนกล้องมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการด้วยซ้ำต่อมาคนที่สามนางเอกที่ฮอตที่สุดในตอนนี้คงไม่พ้นแม่หญิงการะเกดเบลล่าราณีแคมเปนจากละครบุพเพสันนิวาสนั่นเองเบลล่าเป็นนักแสดงสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษที่สาวๆทั่วประเทศอิจฉาเพราะนอกจากมักจะได้ประกบคู่กับพระเอกเบอร์ดาวรุ่งอย่างเจมส์จิแล้วนอกจากนี้ยังเป็นอดีตคนรักพระเอกอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์อีกด้วยต่อมาคนที่สี่พิงกี้สาวิกาชยเดชเป็นดาราสาวที่น่าสวยคมที่สุดในวงการก็ว่าได้โดยเธอมีผลงานทั้งในบ้านเราและยังเคยโกอินเตอร์ไปวงการบอลลีวูดในประเทศอินเดียด้วยเข้าวงการด้วยการถ่ายโฆษณาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบแล้วก็มาโด่งดังเป็นพลุแตกจากบทดาวพระศุกร์ตอนเด็กใครๆก็จำเธอได้เพราะหน้าตาเธอเหมือนเดิมตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้เลยต่อมาคนที่ห้านั่นคือนางเอกสาวสวยอย่างใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์โดยสาวใบเฟิร์นเป็นนักแสดงที่ตีบทแตกอีกคนและโด่งดังเปรี้ยงปร้างกว่าเดิมจากบทการแก้วในละครหลงไฟเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเธอเข้าวงการมาตั้งแต่อายุสิบสี่ด้วยการเป็นนางแบบโฆษณาและมิวสิกวิดีโอแล้วพัฒนามาเป็นการแสดงภาพยนตร์และละครปัจจุบันใบเฟิร์นยังหน้าตาเธอก็เรียกได้ว่าขอจากตอนเด็กๆมาเลยนั่นแหละต่อมาคนที่หกขวัญอุสามณีไวยทยานนท์เป็นดาราสาวที่หลายคนกล้าการันตีถึงความสวยธรรมชาติของเธอว่าเป็นของแท้แม่ให้มาเพราะเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กจากการถ่ายแบบต่างๆเราจึงได้เห็นพัฒนาการความสวยของเธอมาตลอดตั้งแต่อายุสามขวบมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับนางเอกสังกัดช่องหลากสีที่โตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว และก็ยังสวยไม่ส่างเลยทีเดียว ต่อมาคนที่เจ็ด สาวใหม่ดาวิกาที่ต้องบอกเลยว่าเครื่องหน้าดีมาแต่ไหนแต่ไร โดยตั้งแต่หันหลังให้สังกัดเดิมก็มีงานรุมเข้ามาตลอดทั้งละครทั้งอีเวนต์ จากนี้แฟนๆจะได้เห็นผลงานนางเอกพันล้านคนนี้อีกเพียบ แต่หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ นางเอกสาวใหม่ดาวิกาก็มีผลงานละครทั้งทางช่องหลากสีมากมาย แถมได้ประกบแต่พระเอกเบอร์ต้นๆของช่องอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็หลายเรื่องอีกด้วย และคนสุดท้ายนั่นคือแพตตี้อังสุมาลิน ศิราพัฒน์ศักดิ์เมธา นางเอกสาวหน้าเด็กตลอดกาล เจ้าของความสวยที่ทำให้ชายไทยทั่วประเทศต้องหวั่นไหวระดับเก้าริกเตอร์ ถึงกับมีเพจทวงคืนแพตตี้อังสุมาลินจากแดนวรเวทนั่นเอง อย่างไรก็ดีเนื่องจากโผดังกล่าวเป็นโผที่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หากเกิดข้อผิดพลาดหรือมีการเปลี่ยนแปลงประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วย